สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Among Us นั่นเอง แต่คือแต่คือแต่คือ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พวกเราเนี่ยใส่หน้ากากเจสันค่ะ แล้วจะมาลองในโหมดที่มีฆาตกร สาม คน บอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เร็วมากๆแน่ แต่ว่าเรามีการปรับ cooldown ของฆาตกรนะคะ ให้เป็น สี่สิบ วิค่ะ หมายความว่าพอเราเข้าไปเนี่ยฆาตกรไม่สามารถฆ่าได้เลยนะ จะต้องรอ สี่สิบ วิก่อน เอาละถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าจ้า
ไปเลย
ก็มาดิครับผม
โอเค
โหอะไรวะ
รอบแรกเราอย่าเพิ่งปิดไมค์นะคะ เพราะว่าเรามีกติกาคือถ้าเป็นตาแรกสุดเนี่ยมันจะ cooldown สิบ วิใช่ไหมพวกเราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับ crewmate อย่างพวกเรานะคะ ก็เลยทำการกดนี่แล้วเราจะกดเพื่อโหวตก่อน
พวกเราจริงหรือเปล่าพวกเราหรือพวกใคร
ผมเห็นโอปอโดดท่อ
ใครจะพวกใครล่ะฉันไม่ใช่
โอปอโดดท่อ
ตอนไหนพี่
โดดท่อกับไอเจ
ใช่
เฮ้ย
แม่เห็นพี่ป๊อปอะเมื่อกี้พี่ป๊อปทำตัวลึกลัก
ยังไม่ทันจะก้าวจะก้าวเลย
โอเคทุกคน skip โหวตนะคะ
skip ไปก่อนนะครับผมคุณผู้ชม
ปิดไมค์เลยดีกว่า เฮ้ยใครโหวตหนู
ชาโม่ชาโม่
แป้ง
ชาโม่เป็นชาโม่เป็น
แป้งเป็น
ปิดไมค์ปิดไมค์
เอาละครับ จะรอดไหมเนี่ยกู มีความรู้สึกความดันจะขึ้นนะฮะ
ตอนนี้มีฆาตกรสามคนคือเราต้องค่อนข้างระวังตัวมากมายแก่กอง เอาวะ ไปไฟดับอีกโหบ้าตาย ผมไม่ไป
อุ้ย
เฮ้ยคุณฆ่ากันต่อหน้าต่อตาเลยเหรอครับ
อาดมาก
เฮ้ย
ใคร
ต่อหน้าต่อตาเลย
ใครครับ
ใครใครพัง
ใคร
ตัวสีดำครับผมเห็นสีดำ
สีดำ
ผมยืนอยู่ในชลมุนกับเขาด้วยนะครับ
แต่ผมเห็นจังหวะพี่ชั่วแล้วแบบตัววับปุ๊บเข้าไปตรงนั้นน่ะ
ตัววับเลย
ครับผมเห็นยืนมุงมุงกันเลยนะครับ
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับคุณสีดำ
เมื่อกี้เนี่ยแป้งอ่ะเดินมาพร้อมปางเลย แล้วปางพอเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็คือหายไปเลยงงมาก
น้องไก่
เออ
ใครทำสารภาพมาดีกว่า เราจะปล่อยให้ลูกเรือผู้บริสุทธิ์อย่างเราเรานี่ตกอยู่ในที่นั่งลำบากไม่ได้
ผมเห็นสีดำผมชัวร์ในสายตาผม
โอเค
ชัวร์ใช่ไหม ชัวร์นะ
ผมเชื่อพี่กิต
ผมก็ได้นะครับ
ถ้าคุณชัวร์ผมก็จัดไปอะค่ะ
มือจับนะ
ช้าอย่างเงี้ยชัดเลย
ไม่รู้อะมองไม่เห็นเลยอะแต่รู้ว่าอยู่ในห้อง
แต่เมื่อกี้พี่โมไม่ได้เป็นคนฆ่าเพราะพี่โมเพิ่งเดินลงมาจะเป็นพยานได้
ผมก็สงสัย
มีพยานแล้วพี่ป๊อปคืออะไรโหวตช้าสุดอะ
เออ
คุณปกป้องเหรอ
พี่โมโหวตดิ
ผมว่าป๊อปแหละ
พี่โมผมสงสัยพี่เหมือนกันพี่รู้เปล่า
ไม่โอปอโหวตพี่วะ
สงสัยอะไรวะ
คุยเลย
โมแน่นอน
ฆาตกรเจสันหลุดออกจากยานเราหนึ่งคนแล้ว
ฝากพี่กิตด้วยนะครับ
เฮ้ย
มา ไม่รู้ว่าใช่ป่ะด้วยนะแต่ตอนนี้คือ อุ้ย คอม sabotage ไปครับ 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 โอ้โห ตายเพราะนี่แหละ อืม ตูดตูดตูด มา อืม เรียบร้อยครับผม เยี่ยมฮะ เยี่ยมฮะ
ข้างหน้า ข้างหน้าห้อง ข้างหน้าห้องเพื่อนๆโหแล้วไม่มีใครอยู่เลย ห้อง ห้องไฟนี้แบบ ไม่ได้จริง
โอ้ทุกคนกำลังจะตาย ไป เสร็จแล้ว นั่นมันเหลือกี่คนเนี่ย
เหลือฆาตกรสองคน ชาโม่ใครเป็นไม่รู้ ทีเนี้ย เจเจอทีเถอะ
เจอศพตรงไหนโอ้โห
โอ้โห
ศพอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้เจอศพอยู่ตรงหน้าห้องไฟเลยครับ
ไม่ทำไมทำไมเจกด report ช้า
เพราะผมไม่เห็น
เอา
ไฟมันดับ
เจสงสัยเจมากเลยเพราะเจไม่ทำ quest เลยเจเดินผ่านคืออะไร
โอ้ เจไม่ทำ quest เลย
ไม่เห็น
มาแล้วโยนมาแล้ว
เมื่อกี้แป้งยืนยันได้ว่าพี่กิจกำลังต่อไฟอยู่
แจงอยู่กับพี่กิตตลอด
เพราะว่าเมื่อกี้แป้งอยู่ที่ cafeteria แล้วทุกคนอะอยู่กันเยอะมาก
อ่า
เฮ้ยพี่สแกนตัวแล้วก็มีคนเห็นพี่สอง
ใครใครพี่ใครสแกน
พี่ชาโม่อยู่ไหน
ใครเห็น
เดินตามหลัง
ใครยืนยัน
เจมาเนี่ย
ใช่เหรอ
เออแล้ว
เห็นเลยนะเมื่อกี้ไฟมันดับนะพี่พี่เห็นด้วยเหรอ
มันไม่ดับ
อ้าว
มันไม่มี
ไม่ดับอะไรมันดับเมื่อกี้
แสดงว่าพี่ชาโมไม่รู้ตัวเองอะเป็นฆาตกรไงเวลาดับไฟเขาจะไม่เห็น
อะไรวะ
ผมสงสัยพี่ตั้งแต่แรกแล้วตอนที่พี่ไปแก้ไฟข้างบนน่ะคือมันแค่ดึงสวิตช์ขึ้นอัน
แล้วพี่มาพูดได้ไงไฟไม่ดับไฟมันดับอะพี่โม
ปุ่มเดียว ไฟมันดับนะพี่
หรอ
ใช่
กูไม่รู้ไง กูไม่รู้ไง
โอ้
โดนแล้วล่ะ
โดนไปหนึ่ง
ฝากด้วยเจ
หัดศึกษามากนะ
เจพี่รับช่วงต่อให้
ฝากด้วยเจ
โอเคเจสันต้องหลุดออกไปจากยานอีกหนึ่งแล้วนะครับผม
นี่อย่างฮา ตายจะหมดละพี่น้อง เหลือใครเนี่ยจูบิกับอีวาวอะ maser zbingz ไอ้แป้ง คือไอ้แป้งคือไอ้แป้งครับ
อ้าว
ผมเจอเจตาย
เจไม่ใช่หรอ
เอ้ยผมดูกล้องวงจรปิดผมเห็นแป้งเดินไปกับเจเลย
เมื่อกี้พี่แป้งอยู่กับเจไม่ใช่หรอไม่ได้อยู่อยู่คุณเดินตามตูดเจไปเลย
คุณนี่ยังไงคุณนี่ยังไง
อยู่กับเจเลย
จริงก็ไม่ได้อยู่กับใครเลยเมื่อกี้
ไปคุณไปสูดอากาศนอกยกยานเลย
เมื่อกี้พี่ sabotage คุณจะไม่อยู่กับเจได้ยังไงคุณเดินไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เดินพี่อยู่ห้อง cafeteria
พี่แป้งเอางี้เอางี้พี่อย่าโบดตัวเองไปเลย
ผมอยู่คาเฟ่เทเรียผมเห็นคน
พี่บริสุทธิ์พี่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ผมไม่เชื่อคุณ
คุณอะไม่เชื่อผมตลอดอ่ะ
ผมเจเป็นน่องไก่
อย่างเงี้ย
โคตรตลกเลย
นิสัยไม่ดี
Victory
ตลก
เย้
ผิดเพราะอะไรเลยอ่ะผิดเพราะพี่โม่พูดว่าไม่ปิดไฟ
กูไม่รู้กูเล่นไม่เป็น
โอ้พี่โม่พี่โม่อย่าเป็นฆาตกรกับหนูอีกเลยนะหนูขอร้องล่ะพี่ยังสาธุ
เล่นมาตั้งหลายเกมเพิ่งรู้เนี่ย
เห็นไหมอย่าลืมอย่าลืมนะคะอย่าเพิ่งฆ่ากันนะ
ทำไมต้องเป็นคิว
รอบแรกอย่าเพิ่งปิดไมค์ป่ะล่ะ
เออยังไม่ต้องปิดไมค์
โอเคโอเคเดี๋ยวรอ
โอเคที่พวกเราชวนทุกคนมาประชุมในที่แห่งนี้ก็เพราะว่ามีฆาตกรสามคนอยู่ในนี้และฉันคิดว่าน่าจะเป็นฆาตกรโมฮอค
ไอ้แป้งเป็น
ไม่เกี่ยวผม
โอ้ฆาตกรโมฮอค
ผมเห็นแป้งโดดท่อ
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมแค่ไปตรงโมฮอคผมก็ผิดแล้วครับ
ใช่คนใส่ตรงโมฮอคผิด
คุณว่าคนเป็นโมฮอคนี่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมว่าโมฮอคเป็นผมว่า
คุณนี่
โอเคครับ skip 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 โหวตครับ skip skip
คนเป็นโมฮอคเป็น
Skip word skip เฮ้ยไอ้บ้าโหทำไมกับตายกับตาย คุณทำอะไรกันเดี๋ยวผมกับตาย
โอเค เริ่มการเล่นเกมกันเลย
ไป
แอดมินก่อนดีกว่าสี่สิบวิเอาเวลาสี่สิบวิ สีเหลืองชมพูแดง weapon โอ ทู ผมเบื่อ quest ไอ้นี่มาก ดาวน์โหลดก่อน เรียบร้อยครับ นี่ผมมี quest สแกนตัวอยู่เว้ย ผมต้องแอดมินแอดมินอัพโหลด <coughs> ตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสตายเพื่อนๆอย่าตายนะ
ผมยังรอดอุ้ยจ้า
เอา
เอ้ยตายเยอะมาก
สองคนเลยนะ
สองคน
พี่ป๊อปทำไมอยู่ดีๆพูดว่าตายเยอะมากหมายความว่าคุณกับฆาตกรอีกคนอาจจะร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างใช่ไหม
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมสงสารสงสารปางมากเลยนะหลายรอบแล้วนะตายคนแรก ทำไมคุณไปฆ่าปาง
เดี๋ยวนะ
ก่อน
เดี๋ยวนะ ใครผ่านผมบ้างจำได้ไหม
ผมผ่านป๊อปไปครับผม
หนูไม่ได้ผ่าน
หน้าอิเล็กทรอนิกส์
จำได้
ไม่รู้แต่เมื่อกี้
แล้วแบบคนเยอะมาก
ผมวิ่งผ่าน
ตอนที่หนูไปทำไฟนะคะ
สิบินไป
ตรงห้องขวาล่างเนี่ยหนูเห็นพี่ไมค์โซฮอตเดินไปทางซ้ายมือ
ผมขึ้นไปห้องแอดมินไง
ทำไปตรงนั้นอ่ะพี่
ผมขึ้นไปอัพโหลดข้อมูล
แล้วก็คือเจอเจอปางตรงไหน
ทำไมพี่ไมค์ต้องพูดเสียงอ่อนนุ่มอ่ะ ผมไปอัพโหลดข้อมูลเอ้ยปกติพี่ไมค์ไม่ใช่เสียงแบบนี้นะ
ไม่ใช่กีตาร์นอนกีตาร์นอน
ยัง ผมขึ้นไปอัพโหลดข้อมูลนะผมผ่านแป้งกับใครไม่รู้อะที่มัน
ผมยืนยันให้พี่ไมค์โซฮอตครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณยืนยันให้กันทั้งที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
เป็นฆาตกร
ผมยืนโหลดข้อมูลด้วยกันครับเขายืนโหลดข้อมูล
ตรงไหนตรงไหน
โหลด
ข้างบนตรงกลางครับ
อ๋อโหลดหนังโหลดหนัง
แล้วเจทำอะไรอยู่ เงียบเลยนะ
แต่ผมสงสัยสีแดงครับสีแดงเขามียืนกระตุกจะเหมือนจะฆ่า
ยืนกระตุกเลย
กระตุก
หลัก
ลมชักก็ได้ลมชัก
ได้ยังไง
ยืนยืนกระตุกเหมือนจะเลี้ยวมาฆ่าแต่ก็เอ๊ะเอะใจอยู่
ไม่รู้ว่าเจกระตุกอะไร
อะไรอ่ะ
กระตุกเจกระชากใจ
อาจารย์แดงนี่นี่มันอาจารย์แดงไง
เฮ้ยแต่ขี้กิจพี่กิจอ่ะเดินมาทางนู้นอ่ะ
ยังไง
ตรงศพเลยคุณน่ะจะว่ายังไง
ตรงศพเลยก็ห้องอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่เหรอผมก็ออกมา
เดี๋ยวก่อนพี่ป๊อปพี่ต้องถามพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อปเจอศพแล้วมีใครอยู่แถวนั้นเปล่า
เออ ป๊อปเจอตรงไหนอ่ะ
ใช่
พี่ได้เช็คดูเปล่าว่าตรงนั้นมีใครอยู่บ้าง
ผมออกจาก
ยังไงยังไง
ผมออกจากห้อง
สิบห้าวิสุดท้าย
ฟังผมนะ ผมอ่ะผ่านโอปอโอปอเดินผ่านผมไปตรงห้องน้ำมันพอห้องน้ำมันเสร็จผมเดินไปตรงห้องอิเล็กทรอนิกส์
ยังไงยังไง
ก็เดินสวนกลับมา
ไม่ทันแล้วมั้ง
แล้วผมก็เจอ
เดินสี่วิ
ไม่ทันแล้วมั้ง
ผมโหวตไหมโซฮอตอ่ะ
เฮ้ยผมออก
ไป
เฮ้ย ผมขอ skip นะเพราะผม
ผมโหวตไม้โซฮอตเพราะเขาเดินผ่านไป
ใครจะโหวตผม
ทักทายผม
คุณไปห้องพยาบาลกับผมเลยผมมี quest สแกนตัว
เฮ้ย
ผมเก็บไว้เลย
ไปดิแน่จริงไป
ไปไป
ดูผิด ออกซิเจนดับหมดตายละ
อะไร
พี่ไม้ไม่เห็นไม่เห็นสแกนตัวเลย
พี่ดูผิดว่ะ
ไม่เห็นสแกนเลยพี่ไม้พยายามจะยื้อเวลาให้พวกเราหมดออกซิเจน
ไม่ พี่ดูผิดมันเป็น quest ไอ้นั่นน่ะ
รู้ใจผมเหรอครับเนี่ย
quest หลอดหลอดทดลอง
รู้ใจผมเหรอครับเนี่ย
แล้วเมื่อกี้คือจะบอกว่าไอออกซิเจนของเราอ่ะไอที่เป็น quest ที่แบบถ้าทำแล้วเราจะแพ้อ่ะเหลือแค่สิบกว่าวิแล้วพี่ไม้ก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่รู้แป้งว่าพี่ไม้ไม่บริสุทธิ์ใจหนูโหวตหนูโหวต
รู้ใจผมผ่านเรียบร้อย
โหวตเลยอ่ะ
คุณเป็นฆาตกรก็ไม่บอก
ผมแค่ดูผิดเฉย
บอก quest ผิดชีวิตเปลี่ยน
ดีนะผมแยกออกไปก่อนอ่ะออกไปทำนะ
โอ้โหเกือบไม่ทันน่ะเกือบแพ้คุณหลอกล่อเพื่อนอ่ะ แย่มากโหวตคุณออกเลย
นี่เป็นแผนใหม่ของฆาตกรนะครับ
แต่ผมคิดว่า
ๆผมบอกว่าผมดูผิด
ไม่น่าโกหกว่ะผมว่าพี่แป้งน่าจะปลุกปั่นมากกว่า
เออ
พี่ไม่ได้ปลุกปั่นเจแต่เมื่อกี้มันเหลือแค่สิบวิไม่งั้นพวกเราตายหมดแล้วนะพี่ก็เลยแบบออกไปเลยเมื่อกี้ เฮ้ยใครโหวต
พี่ไม้
ไอพี่ไม้โหวตแป้ง
ก็ผมดูผิดผมบอกแล้วคุณนั่นแหละฆาตกร
ออกไปเลย
ออกไป
โดนมีดปักหัวเลย
อ้าว
ไม่หาดูผิดได้ไงวะ
ปวดหัวเลยกู ทำให้เสร็จก่อน เนี่ย อะไรของกูเนี่ย เป็นเครียดเลย อุ้ยลูกน้อยน่ารัก อีกแค่เดียว ฉันโดนโหวต ฉันดู quest ผิด ไม่นะ
ฉัน quest เสร็จแล้ว
Double kill
โอ้โห
โอ้ โห
โคตรเนียนนะคือจับไม่ได้เลยอ่ะอุ๊ยตายแล้ว
ผมว่าแล้วว่าเทคนิคเดินกระตุกผมว่าน่าจะใช่
ผมบอกแล้วผมดูผมดู quest ผิด
เจ
ผมบอกแล้ว
พี่ไว้ใจเจมาโดยตลอดนะพี่บอกเลย
ผมบอกแล้วผมดู quest ผิด
ผมจะไม่เดินผมจะไม่เดินกับปรางอีกแล้ว
ผมเดินกับปากกันตายคู่เหรอ
ช่วยพี่ไม้แล้วนะ
ตายตายคู่เลย
อย่าฆ่าหนูหนูขอร้องหนูขอเล่น